สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nitsa London นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชิมมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ดีใจมากเลยไปได้มาจากร้านแขกนะคะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบอยากทานอะไรเปรี้ยวๆ สาวอ้อก็เห็นด้วย สาวอ้อก็เลยทำน้ำจิ้มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ สาวอ้อก็โชว์ฝีมือเต็มที่นะคะ ไปชมเลยนะคะ ตั้งใจว่าจะไม่จิ้มนะคะ ทำน้ำราดไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกไปเลยนะคะ จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเข้าน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ พริกนี้เผ็ดมากเลยค่ะ สีอาจจะไม่แดงแป๊ดนะคะ แต่เผ็ดสะใจมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
เปลือกก็ไม่เอาออกนะคะ ของแพงค่ะ เอาไว้
ว้า
กัดได้กรอบๆกรุบๆนะคะ
ชิงชิง
เห็นแล้วเปรี้ยวปากกันบ้างไหมคะ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง
ทางบ้านเราคงหาได้ทานง่ายๆนะคะ แต่ทางต่างประเทศหาได้ทานยากมากค่ะ
อร่อยอ๋อ
Yeah.
น้ำว้าว
ตัดสไลด์แบบเนี้ยมันจะ น้ำได้เข้าอร่อย
กรอบมาก มาเด้อ
ขอบพระคุณมากๆค่ะที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
You want some more or you good?
บ๊ายบายค่ะ
Good good good.